ร้านนี้บอกได้เลยว่าเด็ดจริงโอ้โหอาหารอีสานลาบก้อยซอยจุที่นี่ทำให้เราต้องกลับมาที่นี่ครับอยู่ซอยโพแก้วแยกเก้า ชิมแจวชิมแจวเป็นธรรมเนียมของสแตกแดกตับเฮ้า
เพิ่นเอาฮ้อนมาผันเป่าบัดนี้
ขออนุญาตชิมก่อนเลยขอผู้ชมทางบ้านเด้ออย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อทางบ้าน มันเลี้ยงชีวิตเท่าได้ขนาดไหนครับไอ้
ก็เป็นอาชีพที่เฮ็ดให้เรามีรายได้จุนเจือครอบครัวได้ครับส่งลูกเรียนส่งค่ารถค่าบ้าน
ยังมือที่ได้ได้เนี่ย จักบาท
รายได้ก็สิอยู่
หลักแสนบ่
ใกล้ๆเคียง
สวัสดีครับผู้ชมครับสแตกแดกตับมาแล้วครับโอ้ยคลิปนี้เห็นไหมครับร้านใหม่ของเรานะครับสาขาจังหวัดนนทบุรีสแตกแดกตับนู่นๆนะครับ นี่เปิดให้บริการแล้วนะครับผู้ชมครับใครที่ชอบอาหารอีสานพื้นบ้านอีสานมาเลยนะครับใครอยู่แถวเส้นเลี่ยงเมืองปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับเนี่ยครับปักหมุดเลยครับครัวสแตกแดกตับนะครับนี่ฮะนี่บรรยากาศริมน้ำใครชอบน้ำแบบโอ้โหและที่สำคัญครับ มองไปตรงโน้นครับผู้ชม โน่นจะเป็นทุ่งโอ้โหทุ่งข้าวเขียวขจีไปโน่นแล้วก็ที่ท่านเห็นตรงโน้นเป็นตึกเมืองทองนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความฝันของพี่ Eed Ponglang มากๆที่อยากให้ร้านอาหารอีสานบ้านเฮานะครับ ที่อยู่ในไก่กลางเมืองได้เห็นบรรยากาศแบบนี้เพราะฉะนั้น เอฟ ซี นะครับยังคิดฮอดกันอยากมากินก้อยกินลาบซอยจุ ต้มอึ่งแกงไข่ผำลาบเทา โอ้โหแล้วก็ที่สำคัญครับ เชฟของเราที่นี่ครับอาหารเกี่ยวกับปลาเนี่ยเพราะเราอยู่ใกล้น้ำพวกปลากระพงปลาอะไรต่างๆใครที่ชอบปลามาเลยนะครับนะฮะนี่คือทีเด็ดของครัวสะแตกแดกตับนะครับพี่น้องครับใครอยู่ใกล้ดีเวิลด์ก็ไปได้นะครับยังให้บริการนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับใกล้ตรงไหนไปตรงนั้นครับอ่ะ ตอนนี้อยู่ที่ซอยโพแก้วแยกเก้าครับร้านนี้บอกได้เลยว่าเด็ดจริงเพราะผมเคยมากินตอนที่ผมมาถ่ายน่าจะเป็นละครยายโจ้ก็มามั้ง
มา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 
อยู่ข้างๆติดตรงนี้เลยพอมากินเนี่ยโอ้ติดใจครับพี่น้องครับ
รอบนั้นเรามากินเนาะมาเขาทำให้อิน
มันแซ่บโอ้โหอาหารอีสานลาบก้อยซอยจุที่นี่ทำให้เราต้องกลับมาที่นี่ครับอยู่ซอยโพแก้วแยกเก้า
ใจว่าน่าจะไม่ได้กินแล้วแหละ
ทำไม
เขาเซ็งแล้วให้เช่าแล้วเนี่ย
ฮะ มันมาแมนบ้านนี้หลังล้านพุ่น
<laughs>
<laughs> ไม่เสียงครับอยากให้รู้จักครับสารคามจิ้มจุ่มเปิดมาแล้วนี่โอ้โหตั้งแต่รวมมาเดิมเนี่ยเป็นสิบสิบปีแล้วถึงย้ายมานี่
เอา ไหนเขาบอกว่าเปิดตั้งแต่เที่ยง
ไม่ใช่เวลาเขาเปิดอยากให้พี่น้องมาอีสานแท้ๆอีสานขนาดแท้ของแสบของนัวคนมันเฮาไปเบิ้งว่าไปยังไงครับมากินครั้งหนึ่งตอนนั้นคุณแซก
แซกชุมแพ
แซกโซโฟนมาเป่าด้วย
แซกแซกชุมแพ
ตอนนั้นแซกซุ่มแพ้กับมาน้ำ
เพื่อนเอาแซกโซโฟนมาเป่าความ
บอบอบอไปออกมาแซกเอล่ะบอได้เป่าแซก
เอาเพื่อ อ๋อจิ้มจุ่มร้านนี้มาสิบคนก็กินไม่หมดกินไม่หมดเบิ้งหมอสิล่ะ
เพราะว่า โอ้ มันเขาบ่เอิ้นจิ้มจุ่มบอกกันนี่เขาเอิ้นยังไง
เกมจูเกมจู
เฮ็ดให้มาอีกก็คือโดยเฉพาะย่างใส่เด้อย่างใส่ต้มลาบก้อยเอาเป็นว่าอาหารอีสานนี่พลาดบ่ได้ตำหุ่งกับแซ่บ
ใช่
นี่เลยสวัสดีครับไอ้ครับ
สวัสดีค่ะ
คนสารคามนะครับไอ้
ครับผมคนสารคามครับผม
นี
สารคามนี่น้ำบ่ต้องอาบ
่
ฝากเนื้อฝากตัวนะครับ
น้ำหมดทองตาม
น้ำบ่ต้องตามบ่นึกว่าน้ำบ่ต้องอาบ
ครับ สารคามสารคามนะครับนี่ฮะร้านนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงครับพี่
เปิดตั้งแต่เที่ยงถึงสี่ทุ่มครับ
โอ้โหมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ครับครับ มาสดๆแดดแรงครับแดดแรงฮะ
จะคำแน่นะครับ อดบ่ได้เลยเด้คำหนึ่งนะ
ฮะ
มื่อนี้มาคนบ้านเฮาครับอันดับแรกเขาต้องซิมก่อนครับพี่น้อง
ครับเด้อ
ซิมแจวก่อน
ซิมแจวซิมแจวเป็นธรรมเนียมของสแต็กแดกตับเฮาดีปรุงเอง
นี่ครับ
นั่นเนาะครับ
ดีปรุงเองครับช่วงนี้
ดีปรุงเองร้านนี้นะเมนูย่างเนี่ยผมแนะนำเลยพี่น้องครับแล้วก็จิ้มจุ่มสมชื่อจริงๆ
ใส่กับแกล้มใส่กับแกล้มของร้านนี้เลย
เออไอ้จิ้มจุ่มหมอซ้ำนี่เลยบ่
อ่าหมอรุ่นกลางครับ
หมอรุ่นกลางขันสร้าง
กลาง อันนี้โชว์
ขันสร้างไงซ้ำนี่เลยได้ป่ะนี่
ครับ
<laughs> เอ
หมอรุ่นกลางอันนี้เอาไว้โชว์ให้เห็นว่ามีจิ้มจุ่ม
อ นี่จิ้มจุ่มนะอ่าดูการเฮ็ดแจ่วคนครับพี่น้องครับ
ครับ
บ้านเฮานี่แหละครับ
สารบ้านเฮาครับ
บ่อีหยังมากมายครับพี่น้องนี่แหละ
ภูมิปัญญาชาวบ้านครับ
โอ้ย นี่แก้วนี่เฮ็ดใหม่ทุกทุกถ้วยมาไอ้
เดี๋ยว อ่าเฮ็ดเฮ็ดไม่ทุกถ้วยครับบ่ปรุงไว้ครับ
ทำใหม่ทุกถ้วยเลยนะครับน้ำจิ้มเออเออนี่นี่เอาซิมข้าเขียงเบิ้งพี่น้องเลย
ข้าเคียงเอาใส่จานจังหน่อยเนาะ
ก็บ่ได้ชิมข้าเคียงแล้วบั่นใส่จาน
เลยบ่ได้ข้าเคียงเด้
เป็นซิมข้าจาน นี่ทำนี่นะครับไอ้ทำนี่ละครับ
เดี๋ยวยายก่อนเลยยายก่อนเลย
อืม อืม อืม
อืม อืม
ได้ปะ
อืม
ได้ปะ
อืม
น้ำจิ้ม อันนี้คือซอยจุเนาะ
ครับ มาแล้ว
เนี่ยคือว่าจะกินห่อนๆคือเป่าอยู่
หอนโพด
สอนฮ้อนดิ
แล้วข้าวเหนียวห่อนๆแน่ว่าซั่นว่า
นี่
เพิ่นเอาห่อนมาผ่าน
อยาก
ยังแซ่บแบบนี้ยังแซ่บ
เป่าบัดนี้ เคยมีความคิดไหมครั้งหนึ่งคุณอีทแบบเห็นงัวอยากจูงมันเข้าปากเลยมีบ่
หอมหอมข้าวคั่วครับข้าวคั่วบักพริกนี่ต้องเฮ็ดมือต่อมือเท่านั้น
เพิ่นว่าเพิ่นขัวเองเด้
เขากลัวกลัวเองตัวครับ
เพิ่นขัวเองเมียเพิ่นบ่บ่อยู่เมียบ่ว่างเมียไปตลาดเพิ่นเลยขัวเอง
เมียบ่ว่าง ครัวเลยครัวเอง เอออ่ามึง อืม ใส่ย่างที่บอกว่าที่หนึ่งเลย
เมนูนี่ให้กำลังใจคนเบิ่งเน้น
ยัง
ใส่หมูเด้
เห็นร่างใจเองเลย
เอ้าใส่หมูสู้ไหม นะ ให้กำลังใจ
มาพี่น้องมา
เดี๋ยวไปลองอยู่โต๊ะนะครับ
นี่บรรยากาศคอนแท่หน้า
เอาตัวมาตั้งนี่เลยบ่เรียกจังได
เบี่ยง
เดี๋ยวยายจะเตรียมให้
ริมกัน
ดังแบบนี่บ่ซิม
อืม
ปาด
ฮะ อ๋อมีผักไก่พร้อมบอกโอ้ย
ดูเมนูย่าง ข้อหมูย่างไส้ย่างปลาดุกย่างไก่ย่าง
สาวน้อยนะอกร้อนก็มี
อิหยัง
สาวน้อยนะอกร้อน
คือหยัง
นุ่มย่างเด้
เดี๋ยวถามก่อนที่ไปที่มาร้านนี้เปิดมาจากปีแล้วครับ
สิบเจ็ด จะเข้าปีที่สามครับตรงนี้ครับตรงนี้เข้าปีที่สาม
อ๋อตรงนี้จะเข้าปีที่สามแล้วแล้วก่อนหน้านี้
แต่ว่าผม ผมทำอยู่ในวงการลาบมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วครับ ก็คือเมื่อก่อนเปิดอยู่ ลาดพร้าว ปากซอยลาดพร้าวแปดเจ็ดครับ
ครับ
พักไปสามปีก็แล้วกลับเพิ่งเพิ่งกลับมาใหม่
ครับ เป็นคนจังหวัดสารคามมันบ่ครับ
จังหวัดสารคามครับ
ซื้อลาบสารคามจิ้มจุ่มบ่ครับ
เป็นสารคามจิ้มจุ่มครับ
โอ้สารคามจิ้มจุ่ม
สารคามจิ้มจุ่ม ครับ
วันหนึ่งวันหนึ่งนะครับพี่เนื้อในมือจักโลครับไอ
เนื้อเฉพาะเนื้อกับประมาณ อ่ารวมแล้วก็สิบโลได้อยู่ครับ
เป็นสิบโลเลยนะ
ครับ
ตลาดมันอยู่ไกลเนาะ
โมเมนต์โมเมนต์ระยะทางหมักฮาได้มันระยะทางไปซื้อสิบกิโลหมายถึงว่าน้ำหนักเนื้อนี่ฮะพี่น้องดูอันนี้คือ
อ๋อ
มีความอันนี้เฮ็ดอ่าที่เฮ็ดเป็นจุ่มเนื้อรวมออกไปให้ลองซิมครับ
อะไรยังครับไอ้นี่ อันนี้คือจุ่มเนื้อรวมนะครับ
ครับ
ราคา เริ่มต้นเท่าไหร่ครับที่นี่ครับไอ้ครับ
อ่าชุดละร้อยแปดสิบบาทครับ
ชุดละร้อยแปดสิบบาท
เตาเนื้อครับแล้วแต่จะสั่งหมูสั่งเนื้อสั่งทะเลครับจะมี
โอ้โหนี่นี่ นี่เขาเขาหมักแบบว่า
มักสดเลย
อ่าหม้อต่อหม้อ
หมอต่อหมอ
หม้อต่อหม้อเลยนี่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 เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะอันนี้คือจิ้มจุ่มนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่สารคามจิ้มจุ่มนี่มีหลายสาขาไหมพี่
มีหลายสาขาครับ
มีก็เป็นพี่ๆน้องๆด้วยกันหมด
ก็ ครับเป็นพี่น้องกันหมดแล้วก็ ผมก็ทำมาจากอ่า พี่สาวพี่ชายพาทำมาผมก็
อ่า
ทำมาเรื่อยๆ
ครับ
ครับ โอ้ก็จะใส่จาน
บริเวณนี้เนี่ยครับอาหารอีสานบ้านเฮาเนี่ยครับพี่น้องไปอยู่ซอกใดมุมใดกะคนอีสานเฮามีเนาะโอ้ได้หลายได้นี่
อันนี้ครับอันนี้คือชุดหนึ่งชุดหนึ่งก็จะมีน้ำจิ้มให้ตามตามที่คนมากี่คนเราก็จะ
ชุดหนึ่ง อื
เสิร์ฟน้ำจิ้มเสิร์ฟอ่าจานรองครับ
ม ครับ จัดไปอันนี้จิ้มจุ่มนะครับแล้วก็เอาก้อยลาบไอ้ได้ครับอันนี้ครับ
ก้อยนะครับเนาะ
เอาเอาก้อยก้อย เมนูเนื้อนะครับเดี๋ยว
ก้อยจักจานเนาะ
ครับ เขียงเขียงโน้นทำอะไรครับเขียงโน้น
ผู้คน อ่าไป ประเภทย่างครับ
อ๋อทำมาเป็นย่าง
เน้นประเภทย่างทางโน้น เห็ดคือสไตล์บ้านเฮานะเห็ดอ่า
แม่นะพี่ไปเรียนมาจากไหนครับหรือว่าลูกอีสานเฮาคือมัน
ก็ ก็เป็น
มันเป็นมาจากเนาะจากพ่อแม่เราเกิดขึ้นมาเนี่ย
พื้น พื้นเพครับพื้นเพก็เป็นคนอีสานแล้วก็มาเรียนรู้กับพี่สาวพี่ชายพาทำตามสูตรตามอันนี้
ครับ คือบางคนคิดว่าไปกินที่ไหนก็เหมือนเดิมเหมือนกันไม่ใช่นะครับลาบก้อยหรืออาหารอีสานเนี่ยเป็นอาหารที่เรียบง่ายแต่เราไม่ได้มักง่ายสูตรใครแต่ละคนเนี่ยมันเป็นรสมือตั้งแต่ดีเนี่ยดีความนัวความขมแม้แต่ปลาแดกครับตำส้มตำเหมือนกันแต่ปลาร้ามันจะมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นพี่น้องว่าไปกิน อันใดกันรสชาติใกล้เคียงกันบ่แม่นนะครับอันนี้คือความรายละเอียดของแต่ละคนรสมือเนาะไอ้เนาะ
เลยครับ
โอ้ขึ้นได้หลายจักบาทครับไอ้นี่
อ่าอันนี้ขายจานละเจ็ดสิบบาทครับ
เริ่มต้นที่เจ็ดสิบลาบก้อยพวกนี้เจ็ดสิบยืนพื้นนะครับไอ้
ครับผม เจ็ดสิบบาท ครับผม
อ่านี่คือเมนูก้อยแล้วผมสั่งจิ้มจุ่มสั่งก้อยนะครับเมนูตำน้ำครับไอ้อ่ะเอ่ยมามาดูทางตำนี่ครับถือว่าร้านนี้ก็ปลาแดกนี่แซ่บ ปูปลาร้า
ใส่มะกอก
ใส่บักกอกนะครับคือจริงๆแล้วนี่ร้านทั่วไปนี่ บักกอกนี่หาใส่กับบักควายนั่นเพราะว่ามันแพงเนาะ จักบาทครับตำปูปลาร้า
สี่สิบบาทค่ะ
เริ่มต้นที่สี่สิบบาท
จ้ะ
เบิ่งตำด่วนบ่ด่วนเบิ่งตาพี่เพิ่นพุ่นน่ะ
อืม นี่ อันนี้บริเวณเฮ็ดเอาได้เนี่ยมันเป็นจังซี่
อืม
แมนค่ะขูด
เนี่ยเบิ่งได้เลยดูได้เลยว่ามืออาชีพไม่มืออาชีพ
มันต้องใช้ระยะเวลา
ปูปลาร้าใส่บักกอก
จ้ะ
บางนี่มันก็คือว่าสั่งสั่งได้เป็นบ่ครับพวกไลน์แมนพวกอย่างมีบ่
แมนค่ะมี
เดลิเวอรี่
มี ไลน์ แมน โรบินฮูดจ้ะสองอย่าง
นี่แผนกลาบมานี่ เดี๋ยวไปเบิ่ง
แมนค่ะแผนกลาบ ใส่ปูจักหน่อย
เอาเลย
จ้ะ
อืมส่วนบักฮุง ถือว่าร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านใหญ่ในโซนนี้นะครับพี่น้องครับ
ใส่บักกอกก็ไม่เห็น
นี่เลยจ้ะ
อยากเห็นบ่ล่ะนี่
อยากเห็นใส่
นี่ อันนี้มา
แต่คือว่ามันสมมันคือมันคือกกเลยนะ
อันนี้เมื่อกี้
ซิมมาจ้ะ
โอ้เบิ่งสีแล้ว อัตโนมัติอีหลีเนาะคนอีสานนี่ยำปุ๊บสีหอดปากปุ๊บลิ้นออกมาก่อนเลยอ่ะ
พี่หลีเลย เนาะเมนูทางนี้ครับพี่น้องคล่องมากเลยนอกจากเรื่องเนื้อเรื่องตำแล้วเรื่องปลาก็มีลาบปากบ่
ลาบปลาลาบปลา
อ๋อนึกว่าลาบปากอ๋อลาบปลายัดลาบปลาน้องลาบปลา
ลาบปลา เอาลาบปลากระป๋องหนึ่งทีจ้ะ
โอ้ยมันปลาอีหยังล่ะ
ปลาดุกครับพี่
อ่าอ๋อลาบปลาดุกอ๋อเอ้ยขออนุญาตนะบีบบีบเออ
เอาลาบปลาดุก
ครับลาบปลา
เฮ็ดพร้อมๆกันเลยพี่น้องนี่
ได้
มืออาชีพเลยวะคุณอ่ะ สูตรลาบปลาดุกที่นี่ต้องแห้งๆป่ะไอ้
ทำเป็นสูตรแห้งครับ
อ่า
ถ้าลูกค้าคนไหนชอบแบบมีน้ำก็บอกมาอีกทีหนึ่ง
อ๋อถ้าชอบแบบมีน้ำก็บอกได้ครับ
ถ้าสั่งลาบปลาดุก
ใส่ใส่ใส่
ครับ
นี่ไส้ย่างเริ่มเหลืองแล้วครับ
ครับเริ่มเบืองแล้ว
ไส้ย่างใครที่เป็นสายไส้ย่างเนี่ยพลาดไม่ได้นะฮะ เน้นแบบกรุบกรึบ เนี่ยใครไม่เคยกินนะลาบปลาดุกสูตรแห้งๆแบบนี้เลยนี่ขัวจนแบบ โอ้โหพิถีพิถันมาก ต้องลองฮะต้องลองไส้ย่าง แล้วก็ลาบหมูอ่าลาบ
ลาบปลาดุก
อันนี้ลาบปลาดุก
ครับผม
แบบ
จิ้มจุ่มแบบบ้านเฮา บอกเคยเห็นสูตรนี่ครับพี่น้องครับ
อ่ะ
โอ
นี่เอาร้อยเย็นครั้บร้อยเย็นครับ
กลัวไปเลยนะกลัวไหม
อ๋อมันแห้งครับ
อ๋อรอให้แห้งอีกหลังจากคั่วจนแห้งเสร็จก็รอให้แห้งอีก
ร้อยเย็นลงครับร้อยมันเย็น
ครับผม ร้อยเย็น
โอ้เชฟ
ผักจะเหี่ยว
เชฟเขาบอกว่าเราคั่วมาจนมันแห้งร้อนๆขนาดนี้เนี่ยจนรอให้มันเย็นอีกเพราะว่าถ้าเราใส่พวกผักเข้าไปมันจะเฮ็ดให้เหี่ยวผักมันจะยุบเทคนิคนะเนี่ยพี่น้องครับมันคนที่ได้กินง่ายแบบนี้สักพักหนึ่งพักหนึ่งครับ
แป๊บหนึ่ง ประมาณหนึ่งนาทีสองนาที
อ๋อไม่ใช่ว่าร้อนๆแล้วใส่เลย
ครับ ไม่ได้รอจนเย็นครับ
อันนี้เป็นทริคของสารคามจิ้มจุ่มเขา โอ
นะครับเนาะ
้ ห้าหกสิบห้าเทือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ปึ๊บปั๊บเรียบร้อยลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้วเชิญครับเชิญครับคนญี่ปุ่นมานี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ <laughs> เอออาเข็ม นี่ลาบหมูครับ
อันนี้ก็อยู่ที่เจ็ดสิบบาทครับ
ลาบหมูเจ็ดสิบบาท บางที่เขาจะใส่หนังเนาะใส่ภาพยนตร์แล้วแต่มองโอ้อยากชิมนะพี่น้องขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตจิ้มมันอดใจไม่ได้ขอขอซ่อนหน่อยนะ หอมข้าวคั่วบักพริกนี่ล่ะ
อย่าเป่าอย่าเป่ากินตอนนั้นฮ้อนอย่าเป่า เป็นยังไง
เข้มเข้มสมหอมหอมรสชาติแบบบ้านๆเลย
กะลาบหมูก็คือลาบหมูก็เนี่ยกะลาบเพิ่นลาบหมูกันยังวะ
กระลาบหมูอ่าต่อไปครับ อันนี้ลาบปลาดุกครับอยากเห็นอยากเห็นพี่น้อง
นี่ครับนี่ครับได้แล้ว ได้แล้ว
อ่ากล้องมันนั่นจนแห้งเนาะไหนไหนตักด้วย
นี่มันมันเย็นตัวลงแล้วครับ
นี่จนแห้งนะพี่น้องนั่นน่ะจนแห้งแบบ โอ้ ก้อยมาก้อยกับปอมไหม คล้ายๆก้อยกับปอมแบบแห้งๆแบบเนี้ย
นี่เราจะใส่น้ำปลามะนาวเข้าไปก่อนคั่วนะครับ น้ำปลามะนาวจะใส่ก่อนคั่ว
น้ำปลากับมะนาวต้องใส่ก่อนที่คั่วเมื่อกี้เลยพี่
ครับ ใส่ก่อน
คือปรุงความนัวไว้ก่อนเลย
ครับ
เฮ้ย เทคนิคนะ
อันนี้ดีอันนี้ดี
ก้อยปลาดุกแห้งเอ้ยลาบปลาดุกแห้งๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันน่ะโอ้ย
ถือผ่านพัดลมไม่ได้นะครับ
ปิวหมดเลยครับปิวหมดครับ
ปิว ถ้าถือจะถือผ่านพัดลมพี่น้องเทคนิคก็มีอยู่ว่าก่อนที่เราก่อนคั่วเขาก็ใส่อะไรนะพี่
ปลามะนาวครับ
น้ำปลามะนาวก่อน
ปลามะนาวก่อน นี่มันมันเหมือนคั่วแห้งลาบเป็นลาบแห้งไปเลยอ่ะอันนี้เท่าไหร่ครับพี่จานนี้เริ่มต้นที่เจ็ดสิบขออนุญาตชิมก่อนเลยขอผู้ชมทางบ้านเด้ออย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อข้างบ้าน
ครับ
เบบี้สกอตจัม
อะไร
ลูกโดด
เบบี้จะก็จำไปเดี๋ยวเราไปลุยที่โต๊ะเอาใส่ใส่ใส่
ไส้ไส้เหลืองมาแล้วครับไส้เหลืองมาแล้ว
ที่บอกว่าที่นี่เขาเขาเน้นเรื่องไส้นะฮะเรื่องย่าง
ไส้แบบ อันนี้ไม่ได้ผ่านการต้มมาก่อนนะครับไม่ได้
เดี๋ยว
บางร้านเขาจะต้มก่อนแต่ที่นี่ย่างไว้ก่อนแล้วมาย่างอีกทีนึง
จะกินในคลิปให้หมด
ผมชิมแล้วครับ ไม่เหนียวมันมีสูตรของนี่เนี่ยของพี่เขาอยู่ เท่าไหร่ครับพี่ไส้
ไส้เจ็ดสิบบาท
ก็เจ็ดสิบบาทคือทุกอย่างเริ่มต้นที่เจ็ดสิบนะฮะ โอ้พูดได้หลายนี่เจ็ดสิบอ่ะ
เอาห้อนเลยพี่
ชมดู ไส้ย่างสารคามจิ้มจุ่ม ไส้ย่างต้องกินตอนห่อนเด้อพี่น้องเด้อ กินตอนเย็นแล้วมันเย็น
แมนครับ
เอาอีกแล้วกินฮ้อนๆหมายถึงมันว่ามักกินฮ้อนไปยืนกินตากแดดมันว่า
มันอยู่กลางๆมันได้มันยังได้เคี้ยวกรึบๆมันไม่ใช่ว่ามันเคี้ยวแล้วมันแบบ
ปล่อย
มันมันมันพลอยไปเลยนะเขาเรียกว่ายังก่อนมันได้มีมันมันมีได้เคี้ยวมันได้ชูบฟันนิดๆแล้วก็มันมันไม่ได้เหนียวไปเลยนี่คือรสชาติการกินไส้ย่าง
คอหมูครับ
ข้อหมูอันนี้ก็เจ็ดสิบ
ครับพี่เจ็ดสิบบาทด้วยกันครับ
อืม
เริ่มต้นเจ็ดสิบ
กู้หลาย
อันนี้ก็หมักหมักธรรมชาติ
ได้หลายเนาะ
ได้หลายเนาะ
ครับ ไม่ได้ไม่ได้ใช้อ่าของเปื่อยหรือของอะไร
หมักธรรมชาติเฉยๆ
ครับหมักครับทั้งไส้ทุกอย่าง
ได้เยอะเนาะพี่ ได้เยอะกว่าร้านเราอีกเนาะ
ไปเดี๋ยวเราไปลุยที่โต๊ะกันครับ
เชิญครับเชิญครับ
อันนี้ละลายโจ้เคี้ยวละลายเลยเอาจิ๊บมานี่หมูจิ๊บมันถนัดหมู
อืม
นะ อะไร ไป
ละลาย
อืม เดี๋ยวไปชิมจิ้มจุ่มไปชิมแบบเมนูของพี่ มาพี่น้องมา
เดี๋ยวแยกก่อนเด้อ
เรียบร้อยครับ
สารคามเด้อ
เอาย่ายก่อนเอามาสารคามน้ำบ่ต้อง กินน้ำแก้วหน่อยเนาะ
เนาะ
กินน้ำแก้วหน่อยเถอะ
แต่มันมันหนักแน่นมันหนักแน่นเด้
ที่อยากให้ผู้ชมได้เห็นนะครับจิ้มจุ่มนี่เขาบอกว่าที่นี่ขึ้นชื่อลือชา โอ้ย แล้วก็น้ำจิ้มเขานี่ถือว่านี่นี่นี่คำว่าจิ้มก็คือนี่ครับพี่น้องครับเขาเอาตรงนี้เนี่ย เอามองนี้คืออย่างโจจิ้มจุ่มจิ้มจุ่มกับแจ่ว
พิษแล้วพิษแล้วอันนี้มัน
จิ้มจุ่มกับแจ่วฮ้อนต่างกันยังไง
มันก็คือกันนั่นน่ะ อันนี้มันจุ่มจิ้มด้วยนี่อันนี้เขาเรียกจุ่มจิ้ม
เอาใหม่นะยังไง
จุ่มก่อนมาจิ้ม แต่จิ้มก็ต้องจุ่มตัว
น้ำจิ้มนี่บอกได้เลยว่า มันเหมือนเอาผสมผสานระหว่างอีสานไปเจอกับ ซุกี้มาเจอกับน้ำจิ้มอีสานมันไม่ว่าเป็นกลางๆเจลเรียกว่าเจลเป็นแบบเจลลูกเครื่องจักหน่อย ใส่จักหน่อย โอ้น้ำซุป
อืม
พี่น้องครับมานี่ก่อน มันนัวอีหลี ขออยากคนเด้อ จิ้มจุ่มกับแจ่วฮ้อนมันต่างกันไดยาย
น้ำจิ้มหรือเปล่า
เอาบรูนบ่
อันนี้ต้องบรูบรู
โอเค
อาจจะพวกพวกเครื่องปรุงหรือพวกน้ำซุปบ่
คือแจ่วฮ้อนเนี่ยก็คือว่าคล้ายๆกับการปรุงในนี่ใส่เพียเข้าไปเห็นบ่
ใส่เพียเข้าไป
ถ้าว่าจิ้มจุ่มนี่เออต้องให้อ้ายเพิ่นอธิบาย
ไอ้ไอ้แล้ว
อ้ายครับเรียนเชิญนะครับนี่เจ้าของห้างเนาะพี่คิดคิดอะไร
คิดบ่ออกว่าเพิ่นคือหยัง
อ้ายเรียนเชิญตรงนี้นะครับทางนี้ครับอ้ายนี่เลยน้ำจิ้มนี่เขาเรียกว่า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้ำซุปนี่กลมกล่อมมากพี่อะไรนะครับพี่
ชื่อกิติครับ
พี่กิติครับ
ครับ
มันนัวหวานหอม
ครับอันนี้เป็นน้ำซุปจิ้มจุ่มครับ
เครื่อง ไม่น้ำซุปจิ้มจุ่มไหมวะครับ
ครับอ่าอ่า
บ่คือกันกับแจ่วฮ้อนมันบ่จ้ะ
แจ่วฮ้อนกับจิ้มจุ่มมันต่างกันยังไงไอ้
อ่ แจ่วฮ้อนสิต่างตรงที่น้ำซุปนี่แหละครับอ่าน้ำซุปสิเป็นรสเผ็ดแล้วก็เป็นน้ำข้นเขาสิมีใส่เพี้ยหยอดเพี้ย
เพีย อ๋ออันนั้นคือ
อ๋อ
หยอดกับแล้วก็มีเพื่อมีเลือด
แจ่วฮ้อน
มีความเผ็ดก็นี่
จ้า
แล้วจิ้มจุ่มเลยมันนี่ครับ
ครับ จิ้มจุ่มก็สิเป็นรสชาติแบบนี้เลยครับน้ำอ่า
บ่นี่มีเพียบ่มีความจัดจ้าน
มีเพี้ย
หวานหวานกลาง
ในหันคือ
ครับ
จิ้มจุ่มคือเอาจากตรงนี้มามาใส่น้ำจิ้มต่างหากเลย
ครับ
อันแจ่วฮ้อนเขาสามารถกินแบบตักกินได้เลย
กินในในหม้อได้เลยครับ
ๆอืม
อา
ถ้าใค่รไม่พอก็ไปจิ้มน้ำจิ้มอีกทีหนึ่งได้
อ่า
พี่น้องครับต่างกันก็คือจิ้มจุ่มเนี่ยก็คือว่าจะปรุงให้อ่ารสชาติแบบนี้แหละเราคือเอาตักออกมาแล้วมาจิ้มน้ำจิ้มอีกมันจะไม่มีแบบความเข้มข้นแต่ว่าแจ่วฮ้อนจะใส่พวกเพี้ยจะใส่ความเผ็ดจัดจ้านเข้าไปเหมือนเหมือนแจ่วเลย
สามารถ ครับ
คือคล้ายๆว่ากินแจ่วแบบแบบฮ้อนๆเนี่ยนะอ๋อ
ถ้าใครชอบขมก็เติมขมลงไปอีก
อ๋ออันนี้ได้แต่ผู้ปรุงแล้วแต่ผู้มัก
ครับ ครับไอ้สำหรับน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนนะครับ
อ่ะ ยายตักมาวิธีการกินแจ่วฮ้อนนะพี่น้องครับโอ้สูตรของคนอีหลี ต้องต้องจุ่มข้าวเดียวป่ะไอ้
อ่าอย่าอย่าต้มนานครับอย่าต้มนานต้ม อ่าแค่สุก
แป๊บเดียว
เนื้อเด้งๆครับนั่นเอง น้ำจิ้มจิ้มจุ่มก็เป็นสูตรของ
โอเค
อ่ะ
อ่า
โอ้ย
พี่สาวพี่ชายพาเฮ็ดมาตั้งแต่เริ่มต้นครับ
โอ้จิ้มจุ่มกับชาบูมันต่างกันยังไงพี่คันนี้
จ้า
ก็ชาบูเราไม่รู้เรื่องของเขาเนาะเราก็รู้เรื่องเฉพาะจิ้มจุ่มของเราครับ
อ่า แมน จิ้มจุ่มของเราคือจะมีสมุนไพรอีสานเนาะ
ก็คือ จะมีความ สมุนไพรอีสาน
ชาชาบู
สมุนไพรอีสานพวกอ่าตะไคร้เครื่องเทศบ้านเฮาแหละ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ชา ชาบูนี่ที่เป็นพวกของขลังเอาไว้บนหิ้ง
บ้านเฮา บูชาบ่
อันนั้นบูมันบูชา
อันนั้นบูชา
อืมน้ำจิ้มคือผมผมผมมักน้ำจิ้มน้ำจิ้มมันเป็นการผสมผสานแบบ
ครับ
มีความแบบว่าสมัยใหม่สไปใส่น้ำ
เราก็เอาจาก
อ่าเนี่ย
สูตรดั้งเดิมมา แล้วก็ มาปรับปรุงกลับมาปรับปรุงเป็น
มาเป็นสไตล์ของเฮา
สไตล์ของทางเฮาในร้าน้
โอ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ทำทุกวันชิมทุกวันครับ
นี่แหละที่เด็ดเลยพี่น้องผมอยากให้ได้ชิม
น้ำจิ้มที่นี่จะทำวันต่อวันครับทำวันต่อวันคือทำทุกวันชิมทุกวัน
บอกได้สามคำ
ว่า
สุดเท่านั้น
โอ้ จิ้มจุ่มมาต้องเอาร้อยแปดสิบบาทนะพี่นะ
ร้อยแปดสิบบาทครับ
นอกนั้นก็คือเริ่มต้นที่เจ็ดสิบหมดเลย
ครับ
ซอยจุเหรอครับอ่ะ
ซอยจุแปดสิบบาทครับเริ่มต้นที่แปดสิบบาท
ซอยจุแปดสิบต้มขมพี่น้องวันนี้ครับ
ต้มขมเจ็ดสิบบาทครับ
นี่พี่น้องดูครับ เอ็น เอ็น แบบใส่ อืมลองจะบาทดู รสชาติคือต้มแบบกะปิปันเฮ้ามาครับเนี่ย คิดฮอดบ้านเลย
คือบ้านเฮาบ่
คิดฮอดบ้านเลยครับ
สารคามกาฬสินธุ์
อืม
หลังใดคิดฮอดบ้านน่ะคิดฮอดบ้านหลังใด
บ้าน
มีหลังเดียวตัว
ฮะ
หลังเดียว
เอ้าก็คือเสียงเฮ็ดซื้อไม่หลายหลังอยู่
ทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งครับแนะนำก็คือนี่ลาบปลาดุกเพิ่นเฮ็ดแบบแห้ง
ว่าจะถือพานพัดลมด้วยว่าซั่นว่า
อืม อืม
ลาบปลาดุกนี่แซ่บเนาะโอ้เสียดาย
ยัง
พนักงานยิ่งเฮากินข้าวอิ่มแล้วว่าซั่นว่า
โอเคครับไอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวจะมาหาอีกเทื่อนึงเด้อ
ครับขอบคุณมากครับครับผม
ครับขอบคุณค่ะคนบ่แพงครับ
ซิมซิมก้อยเบิ่งไงเนี่ยก้อย
เอาก้อยก้อยบ่
ก้อยเป็นจังได
ได้ได้
ลองมึงจมลองมึงจม
ผมเอาลำ ผักกาด อันนัวเข่าเข่าถึง เข่าถึง
ยายชอบเลยนี่ยายชอบยายชอบ
อากาศแบบนี้ เจอแบบจัดจ้านแบบนี้พี่น้องลองมาเลยมีแห้งเลยยายส้มตำ ขออนุญาตใช้มือเลยพี่น้องเด้อ
โอ้ส้มตำ เลยแล้วแซ่บเนี่ย <coughs> สองคำใหญ่ๆเลยนี่
แซ่บพริกดิบเชิงส้มตำกรอบ อืม ไอ้ครับ ขอยักรอบนึงนะ นะไอ้แล้วนังแป๊บนึง ลูกค้านี่ จะจะเยอะช่วงไหนพี่ลูกค้าเยอะช่วงไหน
ถ้าจะส่วนมากจะเป็นช่วงเย็นครับ
ช่วงเย็นๆนะ
ช่วงเย็นยามแลงครับประมาณ
มันแรง
ห้าโมงแลงก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆครับ
อืม พี่บอกพี่น้องทางบ้านหน่อยอาชีพส้มตำอาชีพลาบก้อยเรานี่แหละมันเลี้ยงชีวิตเท่าได้ขนาดไหนอ่ะป้า
ก็เป็นอาชีพที่เฮ็ดให้เรามีรายได้จุนเจือครอบครัวได้ครับคือเลี้ยงลูกเลี้ยง หลานส่งลูกเรียน
อ่า
ส่งค่ารถค่าบ้าน
โอ้ยอย่าว่าดิพี่น้องครับนี่ฮะเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัว
ได้ครับ
ส่งเงินกลับบ้าน ทำสร้างบงสร้างบ้านได้บ่ธรรมดาหลายๆคนเนี่ยอ่าคนที่อยู่ทางบ้านบอกว่าโอ้ยเศรษฐกิจบ่ดีจักสิเฮ็ดอีหยังไอ้อิด ทุกมื้อนี่ก็นอนอยู่บ้านก็บ่อยากไปเฮ็ดหยังเพราะว่าท้อแท้เหลือเกิน ไอ้มองว่าบ่อยากให้พี่น้องเขาเจ้าคิดแบบนี้นะครับผมอยากให้ไม่เห็นการทำมาหากินเฮ็ดคนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอย่างพวกเฮาเนาะเฮาเป็นพวกอีสานเฮามีฝีมือติดตัวมาตำบักหุ่งเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่
ครับ ครับ
ผมบอกว่าอยากให้ลุกขึ้นมาสู่เบิ่งพี่กิติได้ครับพี่น้องนะครับจากคนที่ดิ้นรนมาจากสารคาม
ครับผม
ใหม่ๆ
ครับ
ก็จะก่อร่างสร้างตัวได้ขนาดนี้นะครับใส่เวลามีสารคามร้านโน่นสารคามร้านนี้พี่น้องก็เฮ็ดร้านขายลาบก้อยไปเลย
ครับ
ไอ้ขันเฮาเฮ็ดร้านแบบนี้อาจสิบ่ใหญ่ปานนี้ก็ได้ยังร้านไอ้มือนึงมือนึงยังแบบว่าขออนุญาตยังมือที่ได้ๆเนี่ย จักบาท
ก็รายได้ก็สิอยู่
หลักแสนบ่
ใกล้ๆเคียง
นี่แหละครับพี่น้องครับเห็นไหมครับหลายคนถามว่าไม่ทำไมต้องไปถามรายได้ครับผมมองว่ามันเป็นการแบบว่าหนึ่งแหละมันกับบ่ได้หลักนั่นแบบมันกับบ่ได้ตายตัวเนาะไอ้เนาะมันไม่ได้แบบนั้นทุกวันแต่ผม
ครับ ครับ บ่ บ่ บ่ถึงแล้วครับ
แต่ผมมองว่าเนี่ยมันคือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจแบบให้คนที่อยู่ทางบ้านได้อย่างน้อยมันจะได้เท่าไหร่กันชีวะให้รู้แต่จริงๆแล้วสมมติว่าได้ขายได้หมื่นหนึ่งเนี่ยค่าของวัตถุดิบช่วงนี้หักค่าแรงงานหักค่าเช่าหาค่าอะไรต่างๆก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ก็ถือว่าโอเคเลยครับอันที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือยอดขาย มันหลายหมื่นจริงเกือบแสนจริงแต่ว่าต้องมาหักค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอีกนี่แหละคนบ้านเฮานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่ท้อแท้ชีวิตก็ ให้อยากให้สู้นะครับเด้ออาจจะเฮ็ดกับเขาว่าเป็นหรือยังก็หาทางสู่เจ้าของช่วงนี้มันต้องลุยกัน
ครับ
นะครับสู่เป็นกำลังใจพี่น้อง ไผผ่านไปผ่านมาซอยภูแก้วแยกเก้า ร้านสารคามจิ้มจุ่มนะครับนี่อยู่ในเพจก็ได้นะไอ้เนาะ
ครับผม
ขอบคุณไอ้แซ่บอีหลีมื้อนี้อันนี้ครับเจซูมินครับพี่น้องครับดูแลตับไขมันพอกตับนะครับใครที่กินดื่มเยอะๆหรือว่าใครที่กินของมันๆผัดผัดทอดทอดกินเข้าไปแล้วไขมันในเลือดเยอะนะครับตัวนี้ครับซอยขจัดแอลกอฮอล์แล้วก็ใครที่กินของมันชอบกินเยอะๆไปหาหมอหมอบอกว่ามีคอเลสเตอรอลนะครับเราต้องหาตัวช่วยแล้วนะครับหรือว่ากินเข้าไปแล้วอาหารไม่ค่อยย่อยตื่นมานิดเดียวก็เหนื่อยนอนอยู่ซื่อๆตื่นมากกับเมอยธนวัฒน์ตับเขามีปัญหานะครับระบบเขามีปัญหาแล้วอ้าวนี่ครับเจซูมินครับไขมันพอกตับแล้วก็ไขมันในเลือดสูงเนี่ยครับอย่าลืมนะครับเป็นตัวซอยครับขอบคุณพี่กิตตินะครับมื้อนี้มากินของแซ่บของนัวครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่
ผ่านมาอย่า
จ้า
อีทครับ
ลืมนะครับพี่น้องครับสารคามจิ้มจุ่มนะครับซอยโพแก้วแยกเก้า
จ้า
อ่าโอเค
ทุกเมนูยายชอบ ยายชอบหมดเลยฝากไว้น้ำเด้อบ่เว้นแต่ฝากเจสุมินเด้อฝากติดตามเพจใหม่ของยายโจ้น้ำเด้อจ้าชื่อเพจว่ายายโจ้สแต็กแดกตับกว่ายายโจ้สแต็กแดกตับกว่าขอบคุณค่
เออ
อ่า
ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สุดยอด อร่อย